โอ้ยเนูอันนี้กันแนงใหญ่ก็มี่ามนี้นะมันอ้อนทุกคนอเอหน่อไม้กันคันอัน ตาวสวัยคนกลับทักทายสบายดีพอแห่พีนพ่น้องเลฟซีเมอร์สุขคนสุขคนเะด้อทุกคนเข้าสู่ซ่องสมสุขสาวผู้ไทยมื่อนนี้นะพบเดี๋ยวตอนทิงท้งเพลงทุกคนมื่อนนี้น่ำมหาโนไะม้มาหาโน,มามาานมาไม้ไหลทุกคนอยู่ป่ายอยู่ดงพี่ละ อยู่ <จบ S 1> ทงมานากระโปง,ปงทุกคนข่ากับมีเคยมา,จากจ้ทเทา,าเธอสาบุลมาสาบุนมาเพื่อนเคย <c oughs> เพิ่นเคยมากครับ <c oughs> สาวพร <c oughs> แล้วสาวพรกับกบิวแล้วเพื่อนอัน <c oughs> มือบ้าน <c oughs> แล้วกับมื้อนี้กับสาบุญกับ เพิ่นกับซนค่อยมาค่อยกับมีเค่อยมาจากเธอเราทุกคนเอ้ยครั้งแรกที่ค่อยมาหานอกไ้อยู่ทงมานากระโปรงนะทุกคนเปน็นนเลิกกับไปลุ้นน้ำเดียวทุกคนเอ้ยว่ามันสีได้หรือบอเบิ้งจะต้องอันนอกไหมกับมันกับเยอะแยาหมดแล้วทุกคน,นไปลุ้นน้ำเดียวนี่แหละว่ามันสีได้หลายสำเร็จนะทุกคนเออเ็ <laughs> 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 บินพื้นจมพวก่อน น้องไม้ยามนี้นะมันมันอันนั้นทุกคนต้องเล็วลุ้มเล็วเทิงเพราะว่ามันอันนั้นนัเดยทุกคนมันถอนบองอันน้อยกับน้อยเท่าไรแต่ห้าเท่ากับที่หาอันเอาแต่อันอันพ่อใบไดนะทุกคนจากเรพาเดียวลงไปสิเลยเด้อทำไมไรทำไมบงคนดื่ ก่อมันกนัแบบนี้ละทุกคนเลยมันมันมีเยอะหน้าสะบุญ <laughs> เป็นผู้นำพานี่ว่าพาค่อยลงได้จักแข่งจักก่อนม,มากับสะบุนทุกคนเลย กระพุนไปหอดเจอแล้วดอกบิ๊บไปแล้วก็เร็วรุ่มเร็วเถิงหาเนมไมอย่างเลยกับพุ้นที่เคยก็จะมีที่เคยมากล้วเคยทุกคนหาโนม้อันหาโนม้แถวนน้เพราะว่ามันขนาดยูอัน งานผู้เจ้ากันยังไม่ได้ชูไปหานะคุณนะคือเรืนะ่องนี้คือไมสะดวกอ่ะ เรือลุมเรือพึ่งหาโนมัยย่างไหมไปไกลจะเออนี่ได้ขับรม่เจอขอบรลงไม่เอาทุกคน มันบีฮักแบบอันทั้งเปรอกับเอสปพาเทินน้ำมันแข็งทุกคนเลยข้าต้องข้าต้องหักแบบนี้หักแบบนี้ขันมี้หักในนี้น้ำมันแข็งเอสปพาเทินน่ะเอาขนมมาน้าผมเนี่ทานยังไม่ได้กินข้าง่ายไปต่อทุกคนบางอันก็มันกระหักกระทถนขึ้นทุกคน งานก็ยาวละสบุนก็อยู่ตะพูอาบอยู่ตะพูคนบอกให้ย่างชื้อไปโรดเอ๊ยแต่ม่แมนยงมม่ไงก้อย กินบ้องมันนั่นและเออเออเออเอพูดเลยเอามาเมิดเลยยาวนึงกะสวัสดีก่ะคุณ โอ้ยหนออ,อันนี้กันแหลงใหญ่ก็มี่ามนี้นะ้มันอ่อนทุกคนเอหน่อไม้กันคันอันนั้นก็เลิกเขาก่อเลิกเขาวิเอากันได้ลายแหลงอยู่ยอาห,น,หน,นไม้ก็มันดี ทำไมมันมันมัน,ม,น,ม,นมันมีลายคืนคันคืันเดินอันนั้นนะทุกคนอันนี้นะมันบองมันมเหน,น็บมันนะนจังว่ะ กระไรพพนเยอะเดี๋ยวดินะคะเออหูกระปุ๊แดงกันนะแล้วก็ลุ้นไปน้ำเดียวทุกคนว่ามันสิได้ลายหรือสิได้น้อยกันลุ้นไปน้ำเดียวแล้วทุกคนเอ,อ้ยเพราะว่านกไม้มันมีลายคืออัน,นช่วงนั้นเด็กพอได้ลุ้นมาหาวิทยไม้ยนู้น ของเพื่อของมันเลยสาวหกพคนไม่ได้ไปไม่ได้ไปหาน้ำไม้น้ำเดียวได้ หึงแล้วทุกคนเ้ยหาก็ได้มาอีบันนี่ชาวพวกชมซืวชาวพวกใช่ไหม เหมือนมันอยู่พีน่ะมาแล้วนี่นี่สองอัน ร้อมไปพร้อมทุกคนเพราะว่าคันคันมีซ้อมนะคะไม่ได้ลายนะเรียกห้องห้อป้าดงไม้ก็อก็เลยต้องไปต้อซ้อมพักพร้อมซ้อมพร้อม ได้ทุกคนนี่หย่อยให้ได้ทุกคนหนูใหม่ก็ ม่ยยมนี้เนาะเบิ้งมีคักก็บมเีเห็นนี่ได้แต่บางกลัวเพผลอ,เ,อเข้าไปก็บไม่ได้จ้ะเออมันอยู่ป่ากันแนวนี้ล่ะมันจ้าน่าสาวชีวัยคนได้ซื้อไหมเชฟวอลเสือ้อสัตว์วอลเสื้อแต่สะพอน ไวใบใบคนว่ามากระสุพอนยังไวหมันมา,มากามากับคอยคอยยังมีอ้อชำตะโขนะเอิญหาชื่อดูทีบหนึ่งละตีะ่าโดูด Phải chắc một chắc หเห็นแล้วกา็ได้แล้วกา็มาแล้วก็ซ่อมทุกคนคันอันนั้นแหละแยกปัญหา บุญกายุเถอะโคตรพานะ่อยู่คนอยู่คนละสซนละเจสิลม่มขนาดทุกคนอี่าฟ้ามันกระเจ๊กล่มเพราะว่ามันมันหออระดูหนาวแล้วลมเข้าไปลมมีดิโคบี

ข่คณะไข่ขมันเท่งเซอร์อินบินกดข่เลย,ยคุณต่สิว้ยเพิ่น นี่แดบดบ้บองมัน เบิง่งอ๋ออัอนจะเห,ะเห,ย,หย,ะเย่ยยออนะอย่างแนบน้นู่นเวลาเติบคนเลยแล้วแรงยุ่ดอมันนี่นะทุกคนนี่ขนมนก็ยังไม่กินจะบนีเอามาก,กินข้าวนั่นกินข้าวง,ง่ายาเอาพักแนกนาก่อนทุกคน,นบนรุ่งงามมาเลย งยเอามือเลียลายนิเอามือเจอตู้เย็นไว้ อันนะเลเพรสะสเกลายนะแสดงว่าข้ามันมีน้ำนาหนาควันะมันจมันมันนะโนะมันสเกลโคตรลายกันสเกลายนะข้ามีน้เนี่มัขึ้นเอามือเลยหลายรถเอามื่อเอเอามื่อเฮาเอาห้าตู้เย็นไว้มีบ่อยากมีแล้วเจ้า้ยนี่มันออดอยา้ยิ่า คิ้วงามคักขนาดตูบกมือเฮแล้วมาหอีนดรถละทุกคนเตบักสังแงว่าน้ำพะวาอยู่อยู่บ้านนมันมียมีแล้วทุกคนพออันเขาเกลียวข้าวเกลวน้ำออแล้วกันมันกะโง่ควายกินแล้วกัมันกะมียมีแล้ว อยู่พีนะเพราะว่าหน้าสาพอนะไม่เสาพ่อไล่นะเราไม่ได้ดำเข้าเซื้อเดย์แต่เลยมันก็นสสเพิ่นนะมหลายสาสีไวเพิ่มหน่ะหงาโน้ตไม้ขอ็ได้ไลเตอร์ทุกคนโน้ตไม้ก็ได้ไลเตอร์วันนี้ก็สีไดเมอร์ลวทุกคนเอ้ยเข้าเท้งกังยังไม่ได้กินเนาะเอาขนมมากินกังยังไม่ได้กินเนี่ยขนมนั้นฟักส์แง่กับเอามือเอามือแล้วก็เอามือร์อเซอร์ตู้เย็ยนไว้ทุกคน เอามือกินไว้ไลายมือไว้กินลายมือบอกกับวิธยอวิธีทำสีงานเป็นเรื่องของมัน <laughs>